อ่าสวัสดีครับ อันนี้เราอยู่ในเกม Euro Truck Simulator ภาคที่หนึ่งกับภาคแรกนะ ก็อันนี้ก็มาต่อจากครั้งที่แล้วครับ ครั้งที่แล้วเราวิ่งไปสามงานมั้ง ขอแบบ แรงๆหน่อย มีเวียนนาปาร์คเดี๋ยวเราต้องวิ่งวิ่งตรงนี้ด้วยนะ วิ่ง Explorer ซะหน่อยวะ คือไอ้เมืองเนี้ยมัน เอ่อมีให้เราวิ่งได้แค่สองอันเองไหมเราเราไปเวียนนาบ้างเนี่ยกัน ไปเวียนนาบ้างเอาแบบ มีอะไรมาโหดๆบ้างเนี่ย สี่พันสองอะโหดสุดแล้ว ไอศครีมอีกแล้วเหรอ สี่สองหกศูนย์นี่ ไดมิล นมเม็ดเหรอวะ โอเคเอาเนี้ย ยังไง แล้วก็ไปเอาเทรลเลอร์ข้างหลังป่ะ เนี่ยเทรลเลอร์ โอ้ยคนขับแม่งแว้นมันจริง เออ สีเขียว แหม เซลกูด อืม จะดูแผนที่ก่อน เฮ้ย ไปเวียนนาครับ ให้วิ่งถนน หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด ออกมาหกห้าครับ โอเค หกเจ็ดหกห้า เราใช้เมาส์เดี่ยว ใช้เมาส์เลื่อนดูแล้วกัน ต้องวิ่งตรง เขียวยังวะ อ๋อ ไฟ หกเจ็ดไปหกห้านะ หกเจ็ดวิ่งตรง โอ้ เออแต่ภาพมันก็สวยดีนะ เพียงแต่มันบังคับพวงมาลัยยากนิดหน่อย <laughs> พวงมาลัยแม่งดีดมาก แล้วก็ยุคนี้มันไม่มี GPS นะ เพราะงั้นมันก็จะให้เราต้องแบบ ดูเส้นทางเองนะ เออถ้าใครเล่นภาคนี้ก็จะต้องดูเองครับ ต้องจำว่าจะวิ่งเส้นไหน แต่มันก็ทำให้เรา ได้รู้ชื่อถนน ได้รู้เบอร์ถนนไปด้วยนะ E ยี่สิบหก เอ่อ E หกเจ็ดเนี่ยสมมติเราไปวิ่งที่ยูโรสองใช่ไหม เราก็จะรู้แล้วเอา E หกเจ็ดมันอยู่ วอร์ซออะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยภาคเนี้ยมันทำแสงดีครับ ไฟอ่ะนะ ไฟภาคเนี้ยดีนะ ดีกว่าภาคสองอีก ถนนแม่งชัดเจนอ่ะ ชอบไฟภาคนี้มากกว่า เอาจริงภาคสองน่าจะทำให้มันสว่างสว่างหน่อย มันมืดไปบางทีมันลำบากนะ ขับยาก ยิ่งของ American Truck นี่ยิ่งหนักเลย พอกลางคืนนี่โอ้โหมืดแบบ มืดแบบมองไม่เห็นอ่ะเออ แต่ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย สวยนะ ถนนอย่างเงี้ยแล้วแบบอยู่ใน ใน Euro Truck ใน พวกนั้นอะยูโรสองเอ่อ เอ ที เอส ยูโรพวกเนี้ยสวยอะ ไฟมันสวยอะภาคเนี้ยชอบไฟ คือมันมืดมันก็สว่างอะนะ เราเห็นทางอะนะ แต่รถแม่งเด้งมากว่ะ ภาคนี้รถเด้งจัดเลย <laughs> หักพวงมาลัยมันมากกับภาคเนี้ย เออพวงมาลัยมันดีดมันว่ะ ดีดแล้วมันก็เด้งเด้งเด้งเลยนะ ดูพวงมาลัยโอ้โห ดีดดีดยับเลย ทำไม frame rate มันเยอะจังวะ เอ๊ะเราไปตั้ง เราตั้งไว้หกเออที่เจ็ดห้านะทำไมมันเด้งไปถึงสี่ร้อยวะ ยังไงของมัน เนี่ยไฟสว่าง ดีตรงไฟนี่แหละ เดี๋ยวเราต้องเติมน้ำมันหมดเนี่ย ดูท่าไอ้นี่จะหลับ นั่นไง เราก็ต้องหา ปั๊มน้ำมันข้างหน้านู่นโอ้โหไกล สับนะพวงมาลัยแบบสับ <laughs> สับสับ เจอพวงมาลัยแบบสับ แซงเลยละกัน เฮ้ย เฮ้ย ถูกปะวะ เข้าปั๊ม เออ เอาวะ เอาวะ เฮ้ย อะไรวะ Good job you have delivery สาม undamaged cargo in the row you have visit Warsaw twice ออกมา Warsaw สองรอบ มีด้วยวะ achievement อย่างนี้ ก็อีกหลายรอบไปแหละ ปึ้งโหสี่ร้อยลิตร เอ๊ะเขาให้เราไปแล้วเพื่อน ไม่ต้องวิ่งลงเส้นหกห้า โอ้รถมันแดงแดงแป๊ดแล้วกัน เออต้องแดงอย่างนี้เดี๋ยววะไอ้นั่นมันแดงแป๊ดไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปเลนกลางดีกว่า ขอทางหน่อยเออเอ้ยทำไมภาคนี้มันให้ทางกันง่ายวะ ภาคหนึ่งอะให้เอ่อ เอ ไอ มันให้ทางเราง่ายมากเลยนะ เปิดไฟปุ๊บมันเบรกให้เลยอะ พวงมาลัยแบบสับ <laughs> ซื้อที่ไหนพวงมาลัยอย่างงี้ พวงมาลัยแบบสับเว้ยเออ เจ๋งกันเว้ย ไปหกห้าครับหกห้าเลี้ยวขวา กระจกกระจก กระจกมันดูยากนะ ต้องโค้ง โอ้ เวลามันมอง มันมองเนี่ย มองทางขวา มันใช้เวลามองนานเกินไปว่ะ บางทีมันก็กลับมาเราไม่เห็นกระจกหน้า นอกจากเราจะใช้เมาส์ ใช้เมาส์เลื่อนเอา แต่ภาคหนึ่งนี่เงินขึ้นยากนะ เพราะมันไม่มีซื้อกาลาดมันมันต้องมันต้องวิ่งเองป่ะภาคหนึ่ง ยังไม่เห็นมีกาลาดให้เราซื้อนะ เออ รู้สึกว่าต้องเข้าเมือง อ๋อนี่ไงตำแหน่งเรา เดี๋ยวเราต้องเข้าเมืองนะ มันต้อง ออกซ้ายมั้ง ไม่ต้องออก ออกขวาแล้วตบไปทางซ้ายนะ เดี๋ยวมันต้องมียูเทิร์นแน่เลยครับตบขวา ตบขวาลง แล้วก็อาจจะมุดสะพานหรือเปล่า มุดสะพานไปซ้าย โอ้โห เลี้ยวทีนี่ล้อแบบเด้งดึงเด้งดึงเลย เออถ้ามันทำพวงมาลัยให้มันดีๆหน่อยนะน่าจะเจ๋งว่ะ คือภาพโอเคนะ ภาพนี่คือคือคือโอเคเลยแสงคือชัดเลยนะ แสงยังดีกว่าภาคแรกด้วยซ้ำเอ้ยดีกว่าภาคสองด้วยซ้ำนะภาคแรก อยากได้แสงอย่างเงี้ย เวลามันมืดๆนะมันสว่างเลยอะ ต้องลงขวาว่ะ กระจกกระจก ใช่ไหม ถูกมั้ง โอ้โหมันมากพวงมาลัยแม่งมันมาก สับแหลก เอาวะ พวงมาลัยเลี้ยวมันมากเลยอะภาคเนี้ยเสพสับสับสับเลย อยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาวะน่ะ เซลแพลนอยู่ขวา เปิดไฟ เปิดไฟก่อนเลยครับ เอ้ยชนชนชนโอ้โอ้โอ้ โอ้ยสายสาย เลี้ยวนี่ละมั่งใช่ไหม นี่แหละ เซลแพนแล้วเพื่อน อ๋อ อ๋อมันมากมันมากอ๋อ อ๋อ เบรก เออ มองยากนะ เราไปถอยในรถไหม รถก็ยิ่งยากเลยนะเพื่อน ยากว่ะ ถอยนอกรถแล้วกัน เฮ้ย อ๋อมันต้องมันต้องไอ้นี่ครับ ต้องสอดเข้าไปในนี้ สอดเข้าไปในแดงๆด้วย เออ ต้องผ่านประตูแดงๆ เฮ้ยหัวแม่งโคตรดุกดิกเลย เฮ้ยพาแล้วเพื่อน โอ้ยหัวแม่งดุกดิกมาก โอ้ โดน damage ครับ ลบไปสามร้อยดอลนะ อันนี้คือ โดนหักมั้ง โดน โดนชนมั้ง อ่า สามร้อยยูโร อ่ะทำไมที่นี่มันไม่มีไอ้นี่วะ ไม่มีตู้รับสินค้าให้เหรอ Browse map of Europe เออ แล้วเราจะไปยังไงต่อวะ อ๋อ ต้องไปตรงนู้นเนี่ย ต้องไปรับที่กู๊ด คือตรงนี้มันไม่มีที่รับ ถ้าเราจะทำมันต้องไปรับที่กู๊ดแล้วก็วิ่งไปที่อื่น ไป เดี๋ยวเราซ่อมรถก่อนแล้วกัน โอ้โห เรียบร้อย เบรกมือไม่ได้ช่วยเราเลยนะ ซ่อมซ่อม เอ้ย โคตรดุกดิกอะหัวดุกดิกมากเลย โหโดนเหยียบหนักจัดไหม ซ่อมไปดิ สองร้อยดอลครับ เออ หมด ซ่อมหมดแล้ว <laughs> หมดตัวแล้ว มันต้องไปรับงานตรงนู้นนะ เดี๋ยวเราไปดู แต่เรายังไม่รับหรอก แค่ไปดูเฉยๆ เฮ้ย โอ้ย ไม่ไปแล้วเพื่อน กลับไปซ่อมใหม่ <laughs> หาเลยเว้ย ทำไมชนกันง่ายวะภาคเนี้ย เหมือนรถเราดุกดิกด้วยนะ รถแม่งดุกดิกดุกดิกอ่ะ อ๋อ อ๋อ ไม่โดนเหรอ ไม่โดน ไม่โดน ชนเบาไป ชนเบาไปหน่อย damage ไม่ขึ้น เออ thank you very much อ้าว เนี่ย ลองดูเฉยๆนะ แต่เรายังไม่รับนะ อืม มีแค่ปาร์คกับวอร์ซอยเหรอ หรือเราต้องมาปาร์คก่อนแล้วค่อยลิงก์มาที่อื่นป่ะวะ คือถ้ามันวิ่งกันอยู่สาม map มันก็ไม่มีที่อื่นแล้วไปแล้วนะ นอกจากเราจะไปเปิด map อื่น โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาต่อครับ เราจะวิ่งไป วอร์ซอเอ้ยไปปาร์คเนี่ย ดูว่ามันจะมีทางอื่นให้เราวิ่งไหม มาเนี่ยสเปนยังไม่เคยวิ่งเลย มันมีเยอรมันมีสเปน เออจะได้ย้ายที่มั่ง โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ วิ่งดูเส้นทาง กับสแกนเนียครับ สแกนเนียมันมันมีคันที่โหดกว่านี้นะ แต่ว่าต้องไป อัปเกรดนะ ต้องใช้ตังค์มากกว่านี้ เอ้เรามีเกือบหมื่นแล้ว ถ้าเราไม่ซ่อมก็น่าจะมีตังค์อยู่นะ <laughs> ถ้าซ่อมทุกทุกคลิปก็ น่าจะหมดตัวครับ โอเค